ยังไม่ถึงไหนนะคะเจ๊นะคะ ถอดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ชอบมากเลยกางเกงตัวนี้นะคะ พอได้ปะ เอาใส่คือสิไปขากระเทินเนาะซื้อมาฝากมานะพี่นะคะไปใส่ก็ซื้อมาให้ในเด้อจากตัวอยากใส่ไหม
โอ้ยสัญลักษณ์ค่อยเด้
กับลูกน้องเป็ดก็ได้นี่จะเป็นหยัง นะคะตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปในป่าแล้วนะคะ เราต้องรีบตามนายพรานไป ไม่ คนในถอดเสื้อแขนยาวด้วยธรรมดาเด้
ไหนวะนี่ เข้าป่าของจริงและของแท้แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เหนื่อยเราไม่เมื่อย
ตอนนี้นะคะมันเรื่องจริงแล้วนะคะตอนนี้ เข้าสู่เรื่องจริงแล้ว
อันนี้ เข้าสู่ ลูกเสือเดินป่าไอ้ลูกหมู นะเคยขึ้นมาแล้วนะ รู้ว่าฉันถึง
พี่นัทขึ้นไปถึงตรงไหนเนี่ย ตอนที่พี่นัทมาถอดบอดี้รองเท้า
นู่น พักที่สอง
ไม่เจ้ากับเอลไหม เออจะเอาให้เอาวะ
ไหน
รองเท้า
ไม่เป็นไร
เอาให้ซื้อผ้าใบ
ที่เราขึ้นมารอบแรก เดี๋ยวไปดูนะนู่นบ้านเราอยู่นู่น
นะคะนี่ก็จะเป็นแบบว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเนาะนะคะแต่จะเดินห่างนะคะเดี๋ยวหลง <laughs> ใช่แล้ว โอ้ยนะ อีกไกลปะเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงต้นผักหวาน
แล้วเขาเก็บยังไงกันทีนี้
เอาทำไมมันไม่
ยอดยังไม่ออก
มียอดล่ะ
นี่เขาก็เอาแค่นี้
เอาพี่เหี่ยวเก็บให้ดู
ตอนนี้ก็พี่เหี่ยวบอกว่ามาถึงต้นผักหวานนะคะ นี่ใส่น้อมันนี่เนาะ
แค่สองต้นเนี่ยแหละบอก
เอา
แล้วก็ขึ้นไปนู่นครับ
ไปมองว่านี่พุ่น
ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีนะพี่เหี่ยว
อันนี้น่าจะมีบ้งกินหรือเปล่า เนาะ
ไปขึ้นไปนู้นเถอะตรงนี้ไม่มี
นี่เอาไว้เก็บขาลงเหรอ
ไหน
เราจะลงมาทางเก่าไหมเราจะลงหลังบ้านเลยนะ
เออ อันนี้
ลงทางนู้น
คือนายพรานของเรานะคะ
นั่นเขาก็เก็บก็จะเอาพอครับ
ขึ้น
นี่ยังก็
พี่เหี่ยวนี่ต้นอะไรนี่ พี่เหี่ยวต้นอะไรนี่
ไม้ติงไม้ลัง
ไม้เนี่ยที่มันขึ้นอยู่ในไม้นี่
ไหน เดี๋ยวเอาพวกวางก่อน
เอาผักหวานก่อนเอาให้พี่เหี่ยวเก็บผักหวาน
เราจะสะสมไปอย่างนี้นะครับ
กิ่งนิดเดียวเนี่ยนะ
ถ้าเขามาเก็บไปขายก็อย่างนี้เลย
สะสม
นะ
สะสมเล็กผสมน้อย
โอเคใส่
ผสมเล็กผสมน้อย
เอามา เพื่อนเปิดกล้องอยู่ค่ะ
เปิด
อ๋อนะคะ
ให้เขาเก็บเราจะดู
ดูก่อนนะครับมันยังไงอ่ะ ยังหาไม่เจอเลยอันเล็กกับผสมน้อย
นี่เด้มันกำลังปรุง
อ๋อ
ทำไมเราเอามาไอ้เบลเลอร์เลยอ่ะ
แสดงว่า
FC เห็นไหม
น้องเขากำลังอ่านป่งตะปูตะปิโอ้
ดอกมัน
ย
เขายังจะมุตะมิอยู่ปล่อยเขาก่อนไปหาข้างหน้าเถอะ
ไป ดู
นี่ไหนอะแอลนี่อย่าไปยุ่งกับเขาเขากำลังตะมุตะมิอยู่
ยังไม่ทำอะไรเลยเออ
ไปงั้นไปต่อไป
ค่ะนะคะก็ อันนี้นะคะ
สงสัยต้องเป็นกับข้าวแรงแน่นอนเลย
<laughs> เพราะอะไร เพราะเราต้องไปหาอะไรเสื้อใส่เพิ่มใช่ไหม
แล้วตอนนี้ใช้ได้อยู่ปะ
อะไร
เลิกใช้แล้วครับแต่เอาไว้อย่างนี้
อ๋อ
โอ้ป้าป้าปะเนี่ย
น้ำมาจากไหนท่อน้ำหลังโรงเรียนเนี่ย ไม่ใช่น้ำมาจากไหน
นู่นบ่อมันอยู่นู่นครับบ่อน้ำขึ้นไปนู่น
ไปดูกันหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
มันไกลเลยพี่พี่ปลายทางเราคือผักหวานนะ <laughs> เนี่ยเจ๊นี่เผานอกเส้นทางอีกแล้วนะคะ
บอเรามาแล้วเราต้องรู้ว่าตรงไหนมันเป็นตรงไหน
มันไกลพี่เหี่ยวว่ามันไกลเนี่ย เราจะล้าก่อนเนี่ยก่อนหาผักหวาน
อ๋อนี่ไงมันเป็นท่อเหล็กหลังโรงเรียนใช่อ๋อ ต่อน้ำ มันโดนไฟไหม้มันก็จะไม่เป็นไรเพราะมันเป็นท่อเหล็ก
พี่ใช่ผักหวานไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ย
ใช่มั้ย
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็เจอนะคะ พี่นัทเกือบเหยียบ
เราแผนกถ่ายคลิป
ค่ะ ค่ะแค่ดอก
เขาแผนกเก็บกันนี่คือไม่ได้
ไป โอ้
อย่างนี้
ตอนนี้เรียกกันเหมือนเจอเห็ดกองใหญ่นะคะเออสั้น นั่น
นี่เด้ นี่ไงเจอแล้วมัน
ไหน โอ้
น่าจะได้กินนะครับ
โอ้แจ็คพอต
มาดู
อันนี้นะคะเดี๋ยวพอดีเรากลับไปให้เพชรแกงแซ่บ
หาเนมหาหางมดชุ่มด้วยนะครับ
ระวังหินบาดนะ
ๆฮะ ระวังอะไรนะ
หินบาด
หินบาด
เจ้าทำไมไม่ใส่รองเท้า ไม่ได้มันมี
นี่ก็ประมาณนี้เลยป้าถึง
อ๋อนี่ก็ผักหวานใช่ไหม
ใช่
ไว้ลวกมันจะกินหรือ
อ๋อ
มันก็ผักหวานภูก็จะประมาณนี้เลย
มีเราครั้งแรก
อันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศด้านบนนะคะ
ข้างบนไหม้ลงมาด้วย
ของวันนั้น
ใช่ฟ้านะฟ้าน่ะ
อยู่สิเหรอ
นึกว่าผักหวานมันจะต้นใหญ่ๆนะ
จักหนูก็รู้ว่าเป็นต้นใหญ่ๆไหม มันเป็นต้นกระหล่ำกระแหลมเนาะ โอ้ยถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเนี่ย
พอก็หาเห็ดเลยเนาะ
โอ้
เขาก็มาหาตรงนี้เลย
แค่นี้ก่อนนะคะ FC เนาะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะเดี๋ยว
อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็ยิ่งมาเก็บไม่ใช่บ้านเราด้วยเนาะนะคะเป็นแถวกกอกกกตูมนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะนะคะ เราต้องทำคลิปนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ คือตาดีแท้ อะไร ฮะ ยัง อะไรเอ่ย ยัง
คุณไม่ทันนะครับคุณเปิดกล้องไม่ทันนะครับของป่าครับ
ฮะ
ไปเรียกผม
เออ กระปอม
เสียงดังก็ลืมแล้ว
นะ
โอ้มากเงียบ
ออกมาอัปเดต
ตอนนี้เพิ่ง
สวัสดีนะคะตอนนี้นะคะ
น่าถอดเสื้อหนาออกนะคะ FC เพราะมันร้อน
ค่ะใช่แล้วค่ะนะคะพี่นัทถอดตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะคะเสื้อกันยาวเนาะนะคะ
เพราะมันเป็นเสื้อหนา
เนี่ย
ตอนแรกๆก็หนาวอยู่นะครับ
ใช่
พอเดินไปเดินมาฮ้อนแล้วนะครับผม
ร้อนเหงื่อแตก
เราต้องถอดให้หมดใช่ไหม
แล้วต้องถอดให้หมด
เราจะนี่เอาเข้าป่า
ผมเจ๊ค่อยก็อยู่ทั้งล่างนะครับผม
จะเน้นสีสดใสนะคะ กันหลง
เราเดินถอยหลัง
ฮะ
ถ้าเราจะกลับบ้านแค่หันหลังกำลังหันก็ถึงเรื่องบ้านเรา
วิ่งลงไปไม่ได้เหรอ
โอ้
กิ้งลงไปได้ไหม
ได้พี่นัทน่าจะได้หนูคงไปไม่ได้หนูอ่ะมันจะเป็นพักเป็นพัก
เมื่อคราวที่แล้วก็ขึ้นเขา ไอ้ขึ้นวัดเขาป่องอันนี้ก็ขึ้นเขา
ขึ้นเขามันก็ดีกว่าวัดเลยพี่เพราะว่ายังไงมันเป็นแบบอย่างเงี้ยมัน slope ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
โอ้ย ไปว่าขึ้นวัดดีกว่าขึ้นเขา
อ๋อ
เพราะมันมีแต่หินนี่ มันยาก
เดินดีๆเด้อ พี่นัทน่ะ
พี่เหี่ยวทำไมแถวนี้มันมีแต่หินเนี่ยหนูอยากรู้
มันเป็นอย่างนี้ครับภูนี่ครับ
เออ
ถ้าท่านสิว่าผู้เล็กไปจ้ะ
ถ้าเป็นเพลงอ่ะ นั่นเป็นบ้านเรานั่นน่ะ
ไปว่ะ
โอ้ไม่ใช่หรอก
ตอนนี้เราก็
ของทีมงานเกาหลีผม
จะเดินขึ้นข้างบนเนาะนะคะ
โอ้ย
แต่ที่ลำโพงมาจะพายมาใส่
โอ้ยจะติดเหลืองก็บอกว่าอย่าเปิดเพลงนักเด้อไลฟ์สดมันจะติดเหลืองนะ
ค่ะ
นี่ไฟพวกนี้ขึ้นหรือยังครับเนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงบ้านอยู่นู่นอะไรสิ
ไม่น่าติดเหลืองนะ
ก็ติด มันได้ยินแต่ว่าแว่ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นต่อเลยนะคะ
ใช่เหรอ เตาไว้ก่อน เจ๊ไม่ไหวแล้วพี่
นะคะนี่ก็
เจ๊ก็ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
เอ๊ะ จะเป็นลูกผู้ชายนะ
เดี๋ยวพักดื่มน้ำทีก่อน
โอ้ย
ขวด
ตีขวดก่อน
ก็นะ
ฮะจะเป็นผู้ชายเด้อ
พอมาถึงจุดนี้นะลูกผู้ชายก็ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ จะเป็นลูกผู้ชายเด้อ
เช้าเลยไป
พักดื่มน้ำกันนะคะ
เรากินน้ำมั่งเนี่ย
น้ำเราเอามาแค่คนละขวดนะคะ
หมดแล้วหมดเลย
พี่เพชรบอยถือมาคนละแพ็คนะ อย่าเลยเนาะนะคะ สงสารคนแบะสะพายนะคะ
เราลง
เราจะขึ้นไปภาคบนไหม
ไม่ต้องแล้ว
เอาตรงนี้มันมีผักนะพี่
เอาตรงนี้
เดี๋ยวก็บนเยอะ
เราเน้นผักได้แล้วไป
นะ
ไป
เอาไหมน้ำ
เอา
ถือเอาใครเอามันเลยนะครับน้ำนะครับ
เรารอพี่เหี่ยวตรงนี้ได้เรารอพี่เหี่ยวอยู่ตรงนี้ได้ไหมแล้วพี่เหี่ยวไปเก็บ
น้ำมา นะครับ
เจ๊
พี่เหี่ยว
เจ๊
ฮะ
เฮ้ย
นี่ทางกลับบ้านนะเยอะไม่ได้
นี่บอกต้นที่ว่าจะไปผจญภัย
ไปก็ไป
พอมาถึงตรงนี้บอกว่ารอพี่เหี่ยว
โอ้ค่อยกลับมาเดี๋ยวก็
นี่ไงอ่ะนะพี่เหี่ยวเดี๋ยวเพิ่นแอบลงทางพูดแล้วเสร็จแล้วเราสามคนน่ะ
ไปก็ไป เราต้องกลับมาถูกเลยสิเนี่ย้
เอ ยเป้าหมายกับเพลงหวานมันยายแล้วเดี๋ยวเปิดเพลงกับคนนั่นแหละ
เดี๋ยวย่างตามนี้
ย่างตามเพลง
เรียกกับทางหลังบ้านนี่
แต่ว่าเตรียมมันกรอบไปที่นี่ตลอดทุกเนี่ย
ใช่
ถ้าลุมพัดไปมันก็ไปกับลม
เราจะไปทางไหนล่ะ
การดื่มน้ำนะคะ บนภูผา
ต้องค่อยๆกิน เดี๋ยวมันจะหมด
ดื่มน้ำบนภูผานะคะกับอาการเหนื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะลองตะโกนเรียกนะไทยอุดร
นะคะ เนี่ยนะคะ
ไทยอุดร
ไปแต่ได้ยินเนาะ
ว่าได้ยินดอก
รู้สึกว่าวันนี้ดื่มน้ำอร่อยมากนะคะเพราะว่าเป็นน้ำที่แบบว่าโอ้เสียเหงื่อนะคะอย่างไม่น่าเสียเหงื่อนานแล้วเนาะนะคะ
เหลือ
สิพาใครไปใส่เนาะ
พาไปเก็บ
ไปทางค่อยผักหวานเด้อ
เวลาลงเราก็ลงร่องน้ำ
อ๋อ
เราก็ลงร่องน้ำ
แสดงว่าพี่ที่เขามันไหม้มันก็ไม่ได้อะไรมากมายใช่ไหม
นี่ไง ใช่นี่ไง
มันแค่ยาคาเนาะ
ไม่ยาก
ยาอะไรนะ
นี่ยาเพชร
ยาเพชร
ถ้ามันไม่ไหม้ทีเราจะเดินยาก
มันไม่ไหม้
ใช่เราจะเดินไม่ได้เลย
ใช่ถ้ามันไม่ไหม้เขาก็มาเก็บผักหวานลำบาก
เราไม่ได้มาถึงขนาดนี้หรอก
ใช่ นั่นถ้าไฟมันไม่ไหม้ยาเพชรในซีเราก็เดินมา
ปวดหัวเยอะ ลงขึ้นไปเลยครับ
ลงไปเลยใช่ไหม
ลงหาปลาไม่เจอ
ห่วยถ้าไม่ไหม้เราก็สวยนะครับ
ลงเลยครับ อันนี้นี่ต้นหวานมียอดไหมนี่มันหลบอะไรตรงนี้นี่ไหน
โอ้ตกใจหมดเลยโอ้
อย่ามันขึ้น
นายพรานเรานะคะ
เราต้องรูดใบมันออกให้มันขึ้น
อ๋อถ้าเรารูดใบมันออกมันจะขึ้นใหม่ใช่ไหมพี่
อ๋อ ทำไมไม่แนะนำอ่ะ
ใครมาเจอก็ แจ็คพอต
ตอนนี้นะคะ เสียงหายใจเริ่มแรงแล้วค่ะ โอ้ยนานแล้วนะคะจากไม่ได้เดินป่าเนาะนะคะ เราเดินแต่ห้างสรรพสินค้านะ FC ก็นะคะนานแล้วนะ โอ้ยนะ กระคักอยู่เด้
แล้วเราก็จะเศร้าเมื่อยอีกรอบ
เป็นละ <laughs> นี่นะ มันห่างกันเนาะพี่เนาะผักหวานเนาะ
แม่น
ของป่าครับของป่าครับ
ของป่ามันก็
โอ้
ไม่ใช่ของกูครับของป่า
เขาขึ้นกันยังไงอะ
ตอนนี้เจ๊ก็ กำลังมีความพยายามนะ จะขึ้นมา
พูนคุณอยู่คุณ
ไป
นี่นัด
ไปไหนกัน
ลงไปเลยครับ
ขึ้นปีเลยพี่
ครับยังไม่ปรุงเลยไฟลวกเลย
ตอนนี้เริ่มมองหาตลาดแล้วนะคะ
ตอนนี้เริ่มตาลายแล้วครับผม
เราว่านะ ไปซื้อเขากินง่ายกว่า
แต่มันคุมันรสชาติมันคนละอย่างนะพี่อยากกินน้ำยังคนละอย่างเลย <laughs> เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยนะ
ใครเห็นบอกหน่อยเราจะเก็บ
โอ้ มองเป็นแปลนก็บ่ย่างเนาะพูน่ะ มองเป็นแปลนก็บ่ย่าง
โอ้ยจะไปหาพี่เหี่ยวดิ
อ่ะไปทีนี้เรา ต้องตามนายพรานไปนะคะไม่งั้นหลง ผักหวานฮะ
เดี๋ยว ยังไง
ยากไปหน่อยยากไปหน่อย
เฮ้ย
แรง ก้นเวียงขึ้นมา อ๋อ เป็นมุกตาดีนะ โอ้ย นะคะ ใช่ค่ะตัวนั้นก็น่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะ
บอกไปยังได้ครับถ้าที่จะบอกว่าไม่ได้ คืออะไร
เราต้องตามพี่เหี่ยว
กล้าไง
เดี๋ยวนายพรานพูดอะไรเราจะไม่ทันนายพรานนะคะ
รอไปก่อนนะครับ
มีผักติ้วบ่ฮะ ผักติ้วผักเต้าอะไรที่แบบว่าของป่านอกจากผักหวานนี่ไหม
เข้าป่าของแท้
มันก็ที่มีไข่มดแดงก็เขาไม่เอาหมดแล้ว
โอ้
โอ้ยเราทำไมไม่แหย่ไข่มดแดงด้วย
ทำไมเราจะ
ไม่เห็นรังมันครับเขา
ถ้าเจอเราน่าจะได้กินของสูงนะคะวันนี้ สูงจริงๆ
ไหน
นะคะโอเคนะคะ
นี่
ค่ะทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็นะคะรอชมคลิปต่อไปนะคะ
ใช่
FC นะคะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ใช่